ไป เดี๋ยวออกทำงานครับวันนี้ ตักลูกรัง ทำถนนครับ วันนี้ให้แซมวิ่งขับ คนขับน่าจะไม่ว่าง แซมวิ่งก็ ขับเองได้แล้วนะ เริ่ม จะเป็นแล้วครับ ขึ้นเทรลเลอร์ย้ายรถเองได้ ก็ถือว่าพัฒนาการไปอีกหนึ่งขั้น เพราะว่าถ้า เถ้าแก่เขาขับเองได้เนี่ยทุกอย่างมันจะราบรื่น ถ้าคนขับไม่มาเขาก็จัดการเองครับ อะไรประมาณนี้ ใครที่จะเล่นรถ ก็ อย่าให้เป็นเหมือนดัม Green ครับขับไม่เป็น มันจะยาก ก็เลยต้องสอนแซมวิ่งครับ ไม่ใช่สอนหรอกให้เขา เรียนรู้ ในการขับในการทำงานครับจะได้เอาตัวรอด ในอนาคต พอเราหาให้แล้ว ต่อไปคุณก็ บริหารงานเอง แต่ยังไม่หมดงวดครับเดี๋ยวหมดงวดก่อน เดี๋ยวมาดูสไตล์การขึ้นของแซมวิ่ง อันนี้ หลายๆอาจารย์สอน หลายๆครูบาอาจารย์สอนครับ เอามาประติดประต่อ อ่ะ วันนี้ฉลองบุงกีใหม่บุงกีบางๆ กับปีก เจาะใหม่ เราไม่อยากซื้อใหม่ครับปีกเพราะว่าเราเคยซื้อแล้ว มันไม่ตรงรุ่น หมายความว่าเขาสร้างขึ้นมาเขา น่าจะ ทำปีกขึ้นมาเองแล้วก็เจาะมันไม่ทนครับ มันเบี้ยวปีกมันน่ะ สวิงไปทางไหน แคบไปหมดครับ ต้องระมัดระวังครับในการขึ้น เออเดินไปอีก เล็บมา เดี๋ยวดูข้างหน้าให้ก่อน แซมบินมาทางนี้นิดนึงวะ เดี๋ยวดูฝั่งนี้กัน โอ้ทางนี้ล้นเยอะนิดนึง บินมาทางนี้นิดนึง มีทางนี้นิดนึงนิดเดียว อีก พอพอพอ โอเค เดินทางได้ครับ อ่าเดี๋ยวดูข้างหน้ากัน โอ้ เปื้อนหมดเลย อันนี้นิดนึง พอพอพอ ไปละ เรียบร้อยครับเดี๋ยวไปเติมน้ำมันกัน โอเค เดี๋ยวเข้าปั๊มกันเด้อ เสร็จแล้วครับ